ไอ้ไอ้ ไอ้เหี้ยกูชอบอ่ะปั่นชิบหายเลยพวกเด็กเหี้ยนะ ไม่รู้หี่รู้แต่เลยปีนเกลียวเฉยเลยอ่ะไอ้เหี้ย จะคุยใครก็มาเหอะเย็ดแม่มารวมมาให้หมดเลยซัส
เมอร์ลีนในนานางหีกูจะขยี้พวกมึงให้แหลกโถไอสัตว์จะทำเป็นเก่งมาทำเป็นเบ่งกูกลัวจนขี้แตกตลกมั้งเหรอพวกมึงจะคิดมาวัดกับครูที่ห่างขั้นโตก็ตัวแต่ตัวแต่หัวกระดอของมึงไม่อย่างสั้นทีแบ็กกูขอแนะนำให้อยู่เงียบๆคือ skill มึงยังไม่เซียนกูให้ค่ามึงไม่ต่างจากเบี้ยอยากให้เปิดเป็นคู่คือกูตลกแค่กูก็เกินพอเดี๋ยวรอให้หน้ากำมัมมาทำเป็นเก่งคือกูไม่มีหรอกกูดูกี่ทีก็ยังตลกแค่มึงสะบดอันนี้กูขำมากจะจดจะสบจะคุยอะไรมึงก็สำเนียกตัวเองไว้บ้างอย่าคิดจะมาเป็นโจทย์คือกูไม่เว้นพวกกากที่เทียบคิงนะมึงไม่ขายไก่หีมาเทียบกับกูมึงเป็นแค่แตบลิงส่วนเด็กเหี้ยชื่อเมอร์ลินแม่งยังมีพี่ที่คอยรักคือกูเข้าใจว่ายังไม่โตเลยต้องมีพี่มารองรับไอพี่แม่งโคตรจะเสี่ยวสึกทำเป็นกลางมาโชว์ปัญญานิ่มคือกูต้องกลัวด้วยไหมไอ้เหี้ยแค่เบี้ยที่ไร้ปัญญาดิ้นและริวไว้กันเขาอยากจะเสือกมาปกป้องน้องที่ไร้สมองคิดมึงยกมาเลยไอสัตว์ไอพวกกะโหลกที่เสือกสนองฤทธิ์สึกบอกว่าแม่งจะถอนงอกไอเหี้ยนี่เหลืองพี่หยองชิปคือกูเข้าใจว่าไร้ที่พึ่งมึงอย่าทะลึ่งมาดึงมาหลอนดิและพีทีกูถามหน่อยคือมึงอะหลอนไล่ไอเหี้ยเขาแซวพวกมึงเล่นๆยังเสือกมาโชว์คำด่ามึงหอนไล่รอบแรกที่มึงชนะด้วยลามเสียวๆคือกูไม่อยากฟังขอถามอะไรได้ป้าที่มึงแรปมาในมึงหายเหนื่อยยังริมมิมจะเสือกมาโชว์สมองโง่ๆก็เห็นแล้วสมเพชดูควยอะไรนักหนาก็แค่ในเกมมองดูแล้วทุเรศถ้าเก่งก็เดินมาเปิดคือกูมั่นใจว่ากูอะพอตัวเป็นควยเลยนักไอเหี้ยถ้าอยากมีมวยก็เดินมาลองนวมถ้าอยากจะเปิดพวกกูมึงจับมันเลยกี่คนก็ยอมได้ไอสัตว์ไอ้นานางหีช่องคอยังหวังมึงกลับไปเล่นได้พวกมึงแม่งเป็นอาหารที่มาถวายให้กูเป็นเส้นไหวเด็กเหี้ยที่คนไม่รักอย่ามาสะทุนมึงอยู่ในขั้นไพ่และกูจะบอกให้รู้คือมึงอย่าเก่งอย่าโชว์ให้มากนักเป็นเหี้ยเลยไว้สัตว์ทำตัวสะทุนคือว่าเท่มากมั้งคนรักมึงไม่ค่อยมีก็เลยต้องหาพวกพ้องมานับญาติพวกเด็กที่หมอยเพิ่งขึ้นคือเอาตรงๆพวกกูไม่กล้าซัดกูพอมาพ่วงมาปิดติดน้องบอกนี่กูล็อกเข้าไปสิบเป้าเก้าสิบเจ้ามึงอย่าเห่าดาวเข้าเป้าโฟจิกเล่าเข้าดิดติดเรายังไม่เท่าอีกปิดตาดูกูห่างไปสิบเท่าคำปากไม่อย่างเก่งแต่ดูไม่เคยกล้ายังเสือกกล้าแจกคุยพอโฟกูแปลกแบบผิดตามึงงงจนตาแตกอยากแดกส้นตีนสะกิดมาเดี๋ยวเจอกูตีแหลกไอสัตว์มึงแหกตากูตีราคาแบบที่แจกไม่แหวกยาเดี๋ยวมึงน้ำตาแตกแล้วหน้ามึงแปลกตาคือแบบว่ายามกูดักรอแล้วพวกมึงเดินผ่านจนกูอยากฝากเอาควยไปปาดคอจนพวกมึงคอขาดมึงอยากได้หมัดหรือคำกรทำนองกูกินขาดฝากควยให้พวกมึงขาบรอพวกเคียนี่อย่างกากไม่อยากจะฝากรอหรอกไอสัตว์
แท็กนี้ ให้กับพวกเหี้ยทุกตัวที่อยากจะเปิดผมกับพี่ผมนะครับ Respect ครับทุกคนขออภัยที่ก้าวเกินด้วยนะครับ